เวลามัน service พร้อมกันนะ เราต้อง service คนแบบบางทีหลักล้านคนในเวลาเดียวกันเนี้ยปฏิเสธไม่ได้ว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นตัว drive นะ ปัจจุบันเนี่ยบางทีคนก็ไม่อยากคุยทางโทรศัพท์แล้ว เราก็ปรับเป็น telechat ตัว LINE Chat เรานี่แหละค่ะช่วยกับลูกค้าเราได้ง่ายมากเลย
ค่ะ
24 Service เนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่จำเป็นสำหรับการบริการของ TQM มาก ของเรานะ high tech high touch มาคู่กันนะ ที่ให้คำจำกัดความว่าอย่างนี้นะ ใกล้ง่ายเคลียร์
สวัสดีค่ะ อยู่ด้วยกันกับเฟื่องนะคะใน Executive Talk กับ LINE ค่ะ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าการมาของโรคระบาดโควิด -19 ทำให้ผู้คนเนี่ยหันมาสนใจในเรื่องสุขภาพ แล้วก็การเตรียมรับมือความเสี่ยงจากเหตุการณ์ไม่คาดฝันเพิ่มมากขึ้นนะคะ และหนึ่งในกลุ่มธุรกิจที่ผู้คนให้ความสนใจนั่นคือกลุ่มธุรกิจประกันภัย แน่นอนค่ะต้องมีการปรับตัวปรับกลยุทธ์เพื่อสอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป วันนี้ค่ะเราได้รับเกียรตินะคะจากบริษัทที่ปรึกษาประกันภัยและการเงินชั้นนำของประเทศไทยค่ะ TQM Insurance Broker นะคะ จะมาพูดคุยกันว่าแบรนด์มีการปรับตัวมี insight อะไรที่น่าสนใจกันบ้าง วันนี้ค่ะเราจะไปพูดคุยกันกับ Chief Executive Officer ของ TQM Insurance Broker นะคะ ดร.นภัสนันท์ พรรณนิภาค่ะสวัสดีค่ะพี่ตุ๊ก
สวัสดีค่ะน้องเฟื่อง
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่เปิดอาณาจักร TQM ให้แล้วก็มีโอกาสได้คุยกับ CEO ตัวจริงเสียงจริงเลย
ด้วยความยินดีค่ะ
ได้ค่ะพี่ตุ๊กเจาะประเด็นเลยละกันค่ะพี่ตุ๊กจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงโควิดที่ผ่านมามีหลายๆอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็อย่างหนึ่งที่เพิ่งเห็นเทรนด์คือคนอาจจะแบบรู้สึกว่ากลัวมากขึ้นมีความแบบอยากจะหาการป้องกันความเสี่ยงของตัวเองมากขึ้นในฐานะที่พี่ตุ๊กแล้วก็ TQM เองเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญในวงการธุรกิจเกี่ยวกับด้านประกันต่างๆมี insight หรือว่า consumer behavior อะไรที่เปลี่ยนแปลงไปอยากจะแชร์ให้เราฟัง
โอเค คือเราทำ research นะดู
ค่ะ
research ใน TQM ที่ทำเอง แล้วก็ดูกับพี่ๆในธุรกิจประกัน
ค่ะ
แล้วก็พี่ตุ๊กเองก็จะเดินทางโดยงานต่างประเทศในเรื่องของพวก
อืม
InsurTech แล้วดูไปถึงเรื่อง Customer Insight ในต่างประเทศเนี่ยเทรนด์เหมือนกันทั่วโลกเลย ความเข้าใจความเข้าถึงที่จะพูดเรื่องประกันเนี่ยมันมีมากขึ้น
อืม
สมัยก่อนเนี่ยคือก็บอกว่าร่างกายทุกคนแข็งแรงเนาะ
ค่ะ
หวัดเนี่ยไม่สามารถทำให้เรานอนโรงพยาบาลได้ตอนนี้พอโควิดปุ๊บเนี่ยมันไปหมดเลยคอปอดลงไปทุกสัดส่วนเนาะพอมันเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยพี่ทุกว่าวิธีการทำความเข้าใจความเข้าถึงเนื่องจาก
อืมค่ะ อืม
generation ที่มันเปลี่ยนนะแล้วเดี๋ยวนี้โอ้โหมันแบบมันเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
เพราะนั้นก็แบรนด์ก็ต้องมีการเปลี่ยนวิธีการบริการเขา
อื ม ค่ะ
มันทั้งองคาพยพเลยนะคะ process ในการทำงาน
ค่ะ อืม
นั้นมันต้องปรับไปหมดทุกอย่าง
พี่ตุ๊กได้มีการวางกลยุทธ์แบรนด์ยังไงบ้างในการที่จะทำให้แบบเซิร์ฟความต้องการของ customer ได้
การให้มองภาพแบรนด์เนี่ยมันมีด้วยกันหลายมิติหลายมุมมองนะ แบรนด์เนี่ยมันจะส่งบุคลิกไปถึง รูปแบบของธุรกิจด้วยนะหรือสมบุคลิกของผู้บริหารพนักงานนะหรือกลุ่มลูกค้าที่เราจะเจาะไปพี่ตุ๊กว่ามันเป็นหลายมุมมองหลายมิติ
อืม ค่ะ
แต่ในภาคประกันเนี่ยพี่ตุ๊กพูดอย่างนี้แบรนด์ที่เราจับออกไปปุ๊บเนี่ยอะไรก็ตามมันก็ต้องมาด้วยเทคโนโลยีนะ
อืม
คือเอาตั้งแต่พอมีโควิดนะในช่วงโควิด3ปีอะพี่ตุ๊กว่ามันเป็นอะไรที่มันเปลี่ยนเลยเราต้อง
อืม
work from home แบบประเภทที่งานประกันเนี่ยปกติเนี่ยลูกค้าเนี่ยต้องแบบมันต้องเป็นงานอธิบายนะ
อืม
เพราะนั้นลูกค้าก็ต้องให้เราพบเราเจอแต่หัวนี้มันเปลี่ยนอย่างสิ้นเชิงเพราะนั้นเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยพี่ตุ๊กว่ามันเป็นการส่งเสริมแบรนด์ให้อย่างหนึ่งในการให้ลูกค้ามองว่าเอ้ยคือมันเซิร์ฟเราหรือเปล่าอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ลูกค้า เขาอยากได้อะไร
อืมอืม
เขามีความเดือดร้อนเรื่องงานอะไรพี่มองจากจุดนั้นเป็นจุดหลักมากกว่าแบรนด์เนี่ยสะท้อนในภาพ TQM เนี่ยมองไงคือหนึ่งภาพแบรนด์มันต้องออกมาเรื่องของบำบัดทุกข์ให้คนนะซึ่งมันจะต้องส่งสะท้อนเรื่อง
อืม
service ออกมาทันทีนะคะ
ค่ะ
อันที่2คือปฏิเสธไม่ได้ว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นตัว
อืม
drive นะแบรนด์จะดีเนี่ยมันส่งสะท้อนเรื่อง service บางตัว
ค่ะ
คือของเราเนี่ย24 ชั่วโมงในการเคลมเราสามารถทำงานเพราะตอนนั้นโหยุคโควิดเนี่ยลูกค้าเนี่ยทั้งประกันสุขภาพแบบเสียชีวิตจะเคลมยังไงโอ้มันอยู่แบบอย่างเงี้ยเราต้องบริการแบบในช่วงเขาเรียกว่ายิ่งเกิดวิกฤตโลกอย่างเงี้ยนะโควิดเนี่ยคือบริษัทเนี่ยบางคนแบบปิดลงไงเราปิดไม่ได้เพราะว่าชาวบ้านเดือดร้อนประชาชนเดือดร้อน
อืม ค่ะ อื มๆๆ อืม ค่ะ อื ม
มาลามัน service พร้อมกันนะเราต้อง
ค่ะ
service คนแบบบางทีหลักล้านคนในเวลาเดียวกันเนี้ยอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ TQM เนี่ยเป็นคนที่ stay ahead of the curve ในการแบบพัฒนาเทคโนโลยีให้ serve customer มาโดยตลอด ปัจจุบันที่ลูกค้ามีความต้องการผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น แล้วเขาต้องการความรวดเร็วต่างๆเนี่ย TQM มีการวางกลยุทธ์ของตัวผลิตภัณฑ์ยังไงให้เซิร์ฟความต้องการได้บ้างคะ
ก็ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่า TQM ปีนี้เป็นปีที่ 70 เมื่อก่อนมันก็มีแค่ Insurance Broker อย่างเดียวนะ
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเรามี 14 บริษัทในกลุ่ม มันมี Service ที่เกี่ยวข้องทั้งทางตรงและทางอ้อมเพราะฉะนั้นการมองลูกค้าที่เป็น
ค่ะ
Product มันจะเปลี่ยนไป เราต้องมองคือมองลูกค้าเป็นองค์รวมจริงๆนะ
อื
ก็คือแบบ customer centric จริงๆโดยสโลแกนที่เราไปณตอนนี้ที่เราทำก็คือ
ม ค่ะ
one customer multiple product
อา
นะคือแบบโดยที่ Product ที่เราทำไม่ใช่เฉพาะ Insurance อย่างเดียวละ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ประกันมันต้องมากับอะไรเงินผ่อน
อื
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเบี้ยประกันภัยที่มันสูงมากปุ๊บเนี่ยลูกค้าจะจ่ายชำระงวดเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็เราก็จะเอาเรื่องของการเงินเนี่ยเข้ามา
ม อาค่ะ
bundle เพื่อที่ทำให้การเข้าถึงที่ลูกค้าจะสามารถจับต้องสินค้า Product ประกันภัยเนี่ย
อืม
ได้มากขึ้นนะคะเพราะเรามอง
อืม
pain ลูกค้าเป็นหลักว่าลูกค้าอยากได้ service อะไรเพิ่มเติมยังไงทำให้ลูกค้าเนี่ยอยู่ในแวดวงประกันการเงินให้ไปด้วยกันทั้งก้อนได้เพื่อที่สื่อสารให้ทั้ง
ค่ะ ว้าว
14 บริษัทในกลุ่มนะแล้วก็สามารถเซิร์ฟลูกค้า
ค่ะ
One Customer Multiple Product ค่ะ
โอ้โหเราก็จะเห็นว่าทาง TQM เนี่ยได้มีการใช้เทคโนโลยีมาเพื่อยกระดับ service ให้กับลูกค้าเสมอมา อย่างตอนนี้ค่ะที่คนหันมาแชทกันมากขึ้นหันมาแบบเอ๊ะไม่ค่อยอยากจะรับโทรศัพท์แต่อยู่บนโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเนี่ย พี่ตุ๊กมีการปรับตัวยังไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่า TQM เนี่ยเราใช้ LINE Official Account เนี่ยเป็นเจ้าแรกของโบรกเกอร์ประกันภัยเลยนะ
อืมยาวนาน
ยาวนานยาวนาน ตั้งแต่แบบ7 ปีละ7-8 ปีนะคะปัจจุบันเนี่ยบางทีคนก็ไม่อยากคุยทางโทรศัพท์แล้วเราก็ปรับเป็น
อืม
telechat
อ๋อ
ตัว LINE Chat เรานี่แหละค่ะช่วยกับลูกค้าเราได้ง่ายมากเลย
ค่ะ
เพราะว่าคือทุกคนก็มีแอป LINE จะเวลาจะซื้อขายไม่อยาก call ก็ใช้เรื่องตัวแชทเนี่ยเข้ามาช่วยนะแล้วก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
LINE เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าหน้าต่างหรือประตูที่เราใช้ติดต่อกับลูกค้าเนี่ยที่แบบพี่ว่าตอบยุคตอบสมัยพี่ให้คำจำกัดความว่าอย่างนี้นะใกล้ง่ายเคลียร์
อืม อืม อืม
ใกล้คืออะไร
ค่ะ
เรากับไลน์เนี่ยคือต้องบอกว่ามันอยู่แบบหมายถึงว่าลูกค้ากับไลน์มันอยู่ใกล้กันทุกคนใช้ไลน์
ค่ะ
กันเยอะแยะมากมายเลย คือแบบคนไลน์ตอนนี้เท่าไหร่50 กว่าล้านละ
อืม
Official Account เราเนี่ย20 กว่าล้านแล้วนะ
ค่ะ
ของไลน์ที่อยู่นะคะแต่นั้นพอเราใช้ปุ๊บเนี่ยมันอยู่ใกล้กัน ง่ายก็คือพอคนใช้เยอะมันใช้ easy to use นะต้องบอกเป็นเครื่องมือที่
ค่ะ
easy to use มากไลน์
ไม่ต้องทำความเข้าใจใหม่มีติดเครื่องอยู่แล้วแชทเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ง่ายนะ อีกอันหนึ่งที่พี่ชอบคือเคลียร์นะเคลียร์คือบางทีเวลาเราคุยกันปุ๊บเนี่ยมันต้องแบบนึกบอกอะบางทีมันมีทั้งจะต้องแชทคุยกันนะหรือส่งรูปส่งวิดีโอโอ้เครื่องมือคุณเพียบ
ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้ตอบโจทย์ทั้งสองฝั่งอันนี้เฟื่องชอบเพราะว่าหลายๆครั้งอ่ะคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะประกันภัยไปนั่งอ่านกรมธรรม์เองมันไม่ค่อย
ใช่
get เท่าไหร่อันนี้คือถามตอบได้หมดหรือจะแจ้งเหตุอะไรก็คือส่งรูปส่งวิดีโอได้
ใช่ ถาม ตอบ ได้ เลยส่งรูปวิดีโอได้ อันนี้พี่ตุ๊กว่าใกล้ง่ายเคลียร์เป็นข้อจำกัดเรื่อง
อืม
24 Service ที่เราใช้ LINE เป็นแพลตฟอร์มในการช่วยเรา อีกข้อหนึ่งที่เราทำนะคือตัว LINE Official เนี่ยของ TQM กับ LINE เนี่ยเป็นเจ้าแรกของโบรกเกอร์เช่นเดียวกันที่เรามีการเชื่อม API กันระหว่างใน LINE Official นะ
ค่ะ
พอพัฒนาปุ๊บเนี่ยพี่ตุ๊กว่าพอเหมือนกับเปิดประตูซึ่งกันและกันแล้วปุ๊บเนี่ยมันทำให้บางข้อในการพัฒนาเพื่อจะทำให้ยกมาตรฐาน service นะทำให้เรากับ LINE เนี่ยเลยเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เขาเรียกว่าแก้ pain point
ค่ะ
เอาบริการ service มาทำให้ตอบใจลูกค้าตรงใจลูกค้า การเชื่อมตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งประตูในการเปิดประตูเข้าหากัน ตอนนี้ก็คือเป็น My Customer แล้วใช่ไหมสามารถ
ค่ะ
select สามารถให้ลูกค้าเนี่ยตอบลูกค้าเป็น personal ได้ อันนี้เราทำอะไรที่เป็นตรงกับลูกค้าที่เป็น individual ได้
อืม
นะไม่เราไม่ได้เป็นแบบโหทั้งกลุ่มทั้งคนทุกคนนะ โดยเฉพาะยิ่งที่ทำเนี่ยก็คือเวลาเราทำ survey อะไร เพื่อจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ service เราใช้ไอ้ My Customer เนี่ยอันนี้พี่ตุ๊กว่าอันนี้เหมาะกับธุรกิจ ของเรา
เหมือนเราจะได้รู้จักลูกค้าครบทุกมิติ
ใช่ แล้วก็ที่เหนือใดคือเราก็ต้องศึกษาเรื่อง
อืม
behavior แล้วก็ดู Data เรื่องลูกค้าเราและลูกค้าแพลตฟอร์ม
ค่ะ
ซึ่งอันนี้พี่ตุ๊กก็เป็นหนึ่งในหัวใจที่สำคัญนะคะถ้าเราไม่มีดูเรื่องพฤติกรรมของกลุ่มที่เราจะไปให้เห็น
อืม ค่ะ
Data เลยว่าคือลูกค้ากลุ่มไหนล่ะ ชอบแบบไหนมันจะ design product ออกมาไม่ได้ล่ะค่ะ ต่อให้ service แบบไหนแต่
อืม
service นั้นออกมามันไม่เซิร์ฟตรงกลุ่มเขามันก็ขายของไม่ได้
ซึ่งแปลว่าการใช้หลังบ้านของ
นะคะ
LINE เนี่ยทำให้พี่ตุ๊กแบ่ง segmentation ได้ละเอียดมากขึ้น
ใช่ ใช่ใช
แล้วก็ serve product ที่เหมาะกับแต่ละกลุ่มมากขึ้นการที่บริการลูกค้าได้
่ใช่ ใช่ ใช่
24 ชั่วโมงเนี่ยอยากรู้ว่าทาง TQM ใช้ LINE แล้วมันช่วยตอบโจทย์ยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ในการสื่อสารเนี่ยเรื่อง 24 hour service เนี่ยนะคือมันจำเป็นสำหรับลูกค้าเรื่องของประกันมากเลย เพราะว่า
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะเกิดอุบัติถ้าทุกคนรู้ว่าเกิดอุบัติเหตุตอนไหน มันไม่เรื่องอุบัติเหตุละค่ะมันอันนั้นมันไม่มีใครรู้มันจะเกิดอะไรเกิดขึ้นได้
อืม
เพราะนั้นเนี่ย24 service เนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่จำเป็นสำหรับการบริการของ TQM มาก ของเรานะ high tech high touch มาคู่กันนะ
อืม
คือไปคนอย่างเดียว 100%มันไม่ได้นะเดี๋ยวนี้นะ ตัวแชทบอทเนี่ยช่วยเราอย่างน้อยก็
อืม
pre ในการตอบคำถามเบื้องต้นที่ง่ายๆนะ แต่ที่บอกสินค้าประกันเป็นสินค้าที่
ค่ะ
complicate ต้องอาศัยความเข้าใจบางทีหรือเฉพาะอย่างเช่นตอนนั้นลูกค้าอยู่ในที่เกิดเหตุ
อ๋อ
เขาอยากได้คำถามที่ deep ลงไป bot ช่วยไม่ได้ละ
อืม
bot มันมีความข้อจำกัดละ ถ้างั้นก็ให้เปลี่ยนจาก bot มาเป็นคนแชทอันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเอากลับมาใช้
อืม
LINE เองเป็นเครื่องมือหนึ่งที่เราเข้าใจเข้าถึงและ service ให้กับลูกค้าได้
ซึ่งพอทุกๆคนอยู่บน LINE เราก็ไปเซิร์ฟอยู่บน LINE Touch Point ทุกอย่างตั้งแต่ขั้นตอนก่อนการขาย
ใช่ ค่ะ
เคลมทุกๆอย่างอัยู่บนนั้นหมดเลยใช่ไหมคะ <laughs> ฟังมาเรื่อยๆแบบรู้สึกว่าเห็นกระบวนการ
อ นนี้เก่งละเก่งละ เก่งมากเก่งมาก บางทีแบรนด์ก็ต้องฝึกฝนนะ
อืม
คือก่อนจะให้ลูกค้าใช้คุณต้องใช้ให้เครื่องมือให้เป็นก่อน เหมือนไลน์ แพลตฟอร์มเนี่ยทำอะไรออกมาเขาก็ทำเป็นภาพกลางนะ เพราะนั้นในธุรกิจเราก็ต้องทำงานร่วมกัน
ค่ะ
นะกับตัวเจ้าของแพลตฟอร์ม เพื่อจะดูว่าของแบบไหนทำออกมาแล้ว
อืม
คือมันจะตรงกันกับจริตของที่ลูกค้าที่อยู่ในแพลตฟอร์มนั้น เหมือนอย่างพี่ตุ๊กเองเนี่ยบางอันเรามีการลูกค้าเราเนื่องจากว่าพออยู่ในไลน์ปุ๊บเนี่ยเขาก็มาแชร์ข้อมูลให้ฟังว่าลูกค้าที่อยู่ในไลน์เป็นคนกลุ่ม
ค่ะ
target แบบไหนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของพี่เนี่ยก็ต้องให้ตรงกับแพลตฟอร์มของเขานะ
อ๋อ อ๋อ
มันจะเป็นประโยชน์ทำให้เราขายของได้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะพี่ตุ๊กคิดว่าการทำงานร่วมกันเนี่ยเราเองก็ต้องมีความเข้าใจแพลตฟอร์มนะเพราะแพลตฟอร์มเนี่ยเราธุรกิจแพลตฟอร์มจะเข้าใจธุรกิจเราไม่ได้ต้องทำงานร่วมกัน
ค่ะ อืม
ก็ถือว่าที่ผ่านมา 7-8 ปีเลยนะคะ ที่อยู่กับไลน์มา
ค่ะ อืม
เป็นอะไรที่ TQM Happy ค่ะ แล้วก็ continue มาตลอด
แปลว่าจริงๆ จากที่ฟังพี่ตุ๊กมี2 part part ที่ใช้ไลน์เป็นสื่อกลางในการคุยกับ customer ของเราจริงๆ ให้เขาแบบสบายใจในการพิมพ์มาหาเราได้
อืม อืม
24 ชั่วโมงตลอดเวลา
อืม
แล้วก็อีก
อืม
part หนึ่งก็คือการที่ทำงานร่วมกับ LINE ที่อาจจะมีแบบข้อมูลที่อาจจะมาช่วยให้ทาง
อืม
TQM พัฒนา Service แล้วก็ Product ได้ดีขึ้นด้วย
พัฒนาเลย ใช่ใช่เนื่องจากเรามี LINE Official Account เนี่ยอย่างเช่นว่าเราจะโปรโมทของว่า service ตัวไหนที่เรามีใหม่
อืม
มีใหม่ๆขึ้นมาบางทีบางครั้งเนี่ย เนื่องจากแพลตฟอร์มที่อยู่กับเราอะถ้าไปแบบโหกว่าจะถึงคนเป็นหลักหลายๆล้านได้อย่างเงี้ยโหโหใช้งบ
อื
เยอะมากเลยค่ะแต่พอไปที่ไลน์ปุ๊บมันเหมือน
ม
รู้ว่าเหมือนบริษัทจะทำอะไรใหม่ขึ้นมา
อา
นะหรือเนี่ยเรามี part การเงินใหม่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยถ้าเราจะไปแบบนอกแบบเป็นลูกค้าโดยทั่วไปที่ไม่ได้อยู่ในแพลตฟอร์ม
ค่ะ อืม
ก็ใช้การสื่อสารเยอะมากนะ
อืม
คือเรื่องผลิตภัณฑ์เนี่ยเห็นละเรื่องการที่เราทำกันมาตลอด
ค่ะ อืม
ไลน์มาแชร์เรื่องข้อมูลเราเอาไปทำเรื่อง product ออกมาหลากหลายเนี่ยพี่ตุ๊กก็มองหมดเลยว่าการสื่อสารโฆษณาออกไปเนี่ยก็ทำให้ถ้ามองนะเราก็ใช้งบน้อยลง
ค่ะ อื
ตรงจุดมากขึ้น
จากที่ได้พูดคุยกับพี่ตุ๊กมาทั้งหมดเนี่ยเราก็จะเห็นการพัฒนาของ TQM อย่างต่อเนื่องที่เห็นผู้บริโภคเป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็มีการพัฒนา service ใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีใหม่ๆ ปรับปรุง service มาอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็การที่รวบรวมทุกอย่างมาอยู่ใน LINE OA เนี่ยทำให้เป็น Touch Point ที่ผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยสามารถ ทำได้ทุกอย่างครบจบ มีอะไรนึกไม่ออกก็คือเข้าไปที่ LINE Official Account ของ TQM ได้เลย อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้อยากให้พี่ตุ๊กฝากนิดนึงว่าเอ๊ะสุดท้ายเป้าหมายต่อไปของ TQM จะเป็นยังไง แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายอะไรกับคุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ 70 ปีของเราที่ผ่านมานะ ทั้งเรื่องของ service บางอันมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีไม่เทคโนโลยีทั้งหลายแหล่นะพี่ตุ๊กมองว่าเราเองก็ไม่ได้หยุดในการพัฒนา เราเปลี่ยนจากที่บอก face to face telemarketing นะเป็น telechat แบบแล้วก็เป็นแบบ fully digital นะทั้งหมดเนี่ยพี่ตุ๊กคิดว่า เราเองก็ต้องบอกว่า 70 ปี เรามีสโลแกนเรานะ ก็ไม่หยุดทำดีที่สุดเพื่อคุณค่ะ
วันนี้ได้ insight เยอะมากเลยนะคะ ต้องขอบคุณพี่ตุ๊กมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ